กระดูกทับเส้น ปวดมากปวดจนเดินไม่ได้ อยากหายปวดไว ไม่ต้องผ่าตัดให้ฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับ วันนี้นะคุณปวดหลังปวดสะโพกแล้วเป็นกระดูกทับเส้นครับ แล้วคุณบอกคุณรักษามาเยอะมากปวดจนคุณเดินไม่ได้กลางคืนนะคุณนอนแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ไม่สามารถที่จะลุกมาเข้าห้องน้ำได้ ผมบอกเลยว่าเคสนี้เป็นเคสที่หมอซันเจอประจำแล้วหมอซันนี่เจอเจอบ่อยมากครับอ่ะคุณดูนี่ครับนี่ครับมีอาการปวดกระดูกเส้นครับหายแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลได้ครับผมสั่งยามาสองชุดครับหายแล้วครับกลับมาเล่นฟุตบอลได้แล้วหลังจากหยุดเล่นมาได้หกเดือนนะฮะตอนสัปดาห์แรกเดินไม่ได้เลยก้าวขาก้าวก็ล่วงเลยนอนเหยียดขาก็ไม่ได้ปวดมากแต่ตอนนี้ครับสบายมากๆเลย นี่ฮะที่มีที่หมอซันใช้ครับนอกเหนือจากการฝังเข็มหมอใช้การรักษาด้วยการกินยาและบอกเลยการกินยาของมันตรงจุดรักษาได้ไวตามหลักมาตรฐานสากลแต่หลายคนบอกกินยาแล้วไม่หายสิ่งที่คุณกินยาไม่หายไม่ใช่ยาไม่ดียากินกินยาไม่ครบหรือเปล่าครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทคุณไปกินยาให้ครบก่อนแล้วไงคุณอาการดีขึ้นเหมือนให้อะไรนี้โอเคไหมถ้าชอบพิมพ์ว่าดีมากๆมาหน่อยส่วนวันนี้ไม่อยากผ่ามาฟันสวัสดีครับ